ครับตอนนี้เรามาดูคาบูเรเตอร์ของ Mazda พันสาม หรือ Sunny พันสอง นะครับ เพราะคาบูลูกนี้มันจะเบาไม่ได้ แต่ตอนนี้เราได้แก้ไขให้เบาได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมอัตราการเร่ง เพราะทุกครั้งเราปรับคาบูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเร่งให้สุด แล้วก็มาปรับ อากาศอีกครั้งหนึ่ง นะสังเกตว่าเครื่องจะเร่งขึ้น ดับเลยทีนี้ นี่คือวิธีการซ่อมคาบูนะครับ พอเร่งเสร็จจะต้องไม่ดับ อันนี้ก็ยังไม่เข้าที่นะครับ ยังไม่สมบูรณ์อากาศรั่ว เอ่อกระจกรั่วนะเนี่ย กระจกรั่วต้องไงอัดอัดซีเมนต์เหล็กก็ด้วย อัดสปริงเกี่ยวด้วยเนี่ย สปริงมีมีไหมมีมาเปล่า อ่าหาเกี่ยวก็ตัวหนึ่งถ้าเผื่อบางทีเขาหาย อันนี้ถือว่าจบนะครับ เดี๋ยวแก้ไขรั่วตรงนี้ ซีเมนต์เหล็ก เพราะหลอดแก้วเนี่ยถอดแตกแน่ รั่วเยอะด้วย ซีเมนต์เหล็กอัดขอบก่อนนะ เช็ดให้สะอาดแล้วก็เป่าเป่าให้แห้งก่อน อ้าวเป็นนั้นว่า จบแล้วลูกนี้กลับบ้านได้เอาเอาสปริงเกี่ยวด้วยเราลองดู อย่าให้ค้าง
โอ้โห